การดูดวงอาทิตย์เนี่ยจัดว่าเป็นอาโลกสิณ นะก็ ทำง่าย นะ ถ้าเป็นดูเตโชกสิณแล้วอย่างนี้เราดูเทียนอะไรอย่างเงี้ย เอาไฟอะ เอาไฟเอาแสงสว่างจากไฟไอ้ถ้าเป็นอโลกสิณเอาแสงสว่างเอาแสวงแสงสว่างเป็นอารมณ์ อย่างดูดวงอาทิตย์ หรืออย่างอย่างเป็นวิชาธรรมกายก็ดูดวงแก้ว ที่ใส นะเขาบอกว่ามันเป็นพื้นฐานมาเกิดจากที่สุดของลมหายใจแล้วก็เอาดวงแก้วใสที่เป็น อโลกสิณไปตั้งไว้ตรงที่สุดลมหายใจ ในท้องเรา ตามสติของเราก็อยู่ตรงนั้นน่ะ แต่นินิมิตเนี่ยนิมิตติดตาเนี่ย การฝึกกสิณเนี่ยมันก็จะว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายถ้าเรา ถ้าเราดูกสิณสีขาวอย่างมีพระที่ว่าเพื่อนกันสมัยบวชใหม่ๆเนี่ย ท่านฝึกกสิณจนตัวเบาท่านเล่าให้ฟังกันเดินเหมือนกันลอยไปในอากาศเนี่ย ท่านก็แนะนำเราเลยกำลังท่านก็คงกำลังปีติอยู่อยากจะสอนเราเราก็ อาจารย์สังกะสีจานข้าวนะสังกะสีสีขาวๆนะ มาให้เราดูนะให้เรามอง มองแล้วก็หลับตาดูมันก็จะเป็นภาพจานขาวๆ ปรากฏขึ้นพอเราหลับตานะ อันนี้ก็เรียกว่าติดตาละ สักพักนึงก็หายไปมันยังไม่ถึงใจไงสติของเรา แค่ภาพตาจาตามันจำภาพได้ จักษุวิญญาณมันรับภาพ มันยังจำได้อยู่แต่แล้วมันก็เลือนไป เขาบอกว่าให้ดูเนี่ยจะเป็นเตโชกสิณก็ตามนะนะถ้าดูการก่อไฟบูชาไฟดูดวงไฟ มันหลักการเดียวกันนะดูหลอดไฟดูพระอาทิตย์ดูจานข้าวอะไรเนี่ยจะเหลือไปกสิณดินกสิณอะไรแต่มีอะไรต่างๆก็ช่าง แล้วก็ ดูแล้วก็หลับตาแล้วก็พยายามจำมาให้ได้นานที่สุดจนกระทั่งสติเราอยู่นั้นนานที่สุดแล้วมันก็จะเกิดสมาธิแล้วก็ ใจมันก็เข้าไปรวมอยู่ อันนี้ถึงจะเป็นถ้าใจเราดูแล้วก็มันสงบ มากๆเข้ามันก็จะเกิดค่อยๆอันนี้มิตรก็ค่อยๆสว่างขึ้น ถ้ามันใจไม่ค่อยสงบมันก็ยังขมุกขมัวดูดูหายหายหรือมาดูแล้วมันก็มืด นะก็ คงจะเป็นอย่างนี้ละมั้ง นะก็ คิดซะว่าเล่าให้ฟังแล้วกันว่าไม่ใช่เป็นการแนะนำเพราะไม่สามารถจะสอนใครได้หรอก แต่ถ้าเป็นสติปัฏฐานสี่ทางพ้นทุกข์ไปนิพพานแล้วก็เอออันนี้แนะนำได้ นะถ้าทางกสิณทางสมถะอะไรที่จะทำอย่างนั้นนี่ ขอให้ไปถามท่านผู้รู้จริงๆดีกว่ามันจะได้รายละเอียด เทคนิคต่างๆเขาจะแนะนำ เราเพียงแต่มีความน้อมเชื่อฟังครูบาอาจารย์ที่เขาแนะนำสั่งสอนความเชื่อเนี่ยจะทำให้ได้เร็ว นะแล้วเขาถ่ายทอด นะไอ้วิทยายุทธเนี่ย ได้ดีเหมือนที่ข้าพเจ้าฝึกไอ้ที่ว่าเทพมาประทับร่างพระพรรษาหนึ่ง นะท่านถ่ายทอดให้อย่างเร็วเลย นะมันก็ทำให้เราเกิด ประสบการณ์ นะ ได้มาเล่าให้ฟัง